สวัสดีครับสบายดีสวัสดีครับผมตอนนี้หมออ้อมก็ยืนอยู่ที่ ท่าอ่าท่าเรือวัดโพนะทุกคนนะมาอัปเดตนักท่องเที่ยวอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมครับล่าสุด นะครับผมนักท่องเที่ยว มาเต็มท่าเรือวัดโพ ตั้งแต่หัวค่ำเลยนะผมนะยังไม่ถึงหกโมงนักท่องเที่ยวมารวมตัวกันบริเวณนี้ค่อนข้างจะเยอะมากๆนะท่านผู้ชมครับ รวมทั้งชาวไทยและอ่าต่างชาติค่อนข้างจะเยอะครับผมนะ โอ้โหบอกเลยว่า สวยงามจริงๆนะครับผมนะคือแบบ มารวมตัวบริเวณนี้ค่อนข้างจะเยอะมากๆครับผมนะวันวันนี้เนาะ ว้าวครับผมบอกเลยเลยว่าประเทศไทยนี่ การท่องเที่ยวนี่เยอะสุดๆนะท่านผู้ชมครับเนาะ หันมาบริเวณนี้ก็จะเป็นอ่าชาว ตะวันตกนะทุกคนนะ จะมารวมตัวกันบริเวณนี้ค่อนข้างจะเยอะนะครับผมนะ มาเก็บภาพบรรยากาศของ อ่าวัดอรุณนะท่านผู้ชมครับ โอ้ดูครับท่านผู้ชมครับดู นี่คือแบบ เป็นภาพที่อ่าสวยงามมากๆนะท่านผู้ชมครับดู โอ้โหดูครับผม นี่ก็จะเป็นอ่าฝรั่งเนาะที่เพิ่นมาเห็นวิวของประเทศไทยแล้วก็บอกเลยว่าโอ้โห สุดยอดมากๆนะท่านผู้ชมครับดู ฝั่งนี้ก็ใส่ชุดไทยสวยงามครับผมนะ อือหือ ถ่ายรูปแบบอ่าไม่หยุดจริงๆนะครับผมนะ ดูนะก็มองภาพไป ชมเนาะ ฝั่งนี้ก็เลยบอกเลยเลยว่า เป็นอีกจุดที่น่ามาถ่ายรูปมากครับผม ถ้าเป็นเวลาช่วงหกโมงนี่ก็นักท่องเที่ยว ค่อนข้างจะมาเยอะมากๆนะครับผมนะ ตัวผมรู้สังเกตได้ว่า นักท่องเที่ยวจะมายืนบริเวณนี้ค่อนข้างจะเยอะเพราะว่าเห็นวิวของวัดอรุณ ค่อนข้างแบบสวยงามอลังการมากๆครับท่านผู้ชมครับดู อือหือเป็นเสน่ห์และเป็นอ่า สิ่งล้ำค่าของเมืองไทยนะท่านผู้ชมนะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็น่าจะเป็นอ่าจุดไฮไลท์อีกจุดหนึ่งนะท่านผู้ชม ที่เพิ่นจะค่อนข้างจะมาถ่ายรูปบริเวณนี้ค่อนข้างจะเยอะครับ อันนี้ดูครับผม ท่าเรือวัดโพบอกได้เลยว่าเป็นอ่าเอกลักษณ์มากๆนะครับผมนะ อื้อหือ ตัดภาพขึ้นมาบริเวณด้านบนนะครับผม บอกเลยว่าถ้าอ่าเป็นช่วงค่ำๆก็จะ ฝั่งวัดอรุณก็จะได้เปิดไฟนะครับเนาะจะก็เป็นจะ แสงสีทองเรืองอร่ามที่แบบอ่าน่าสนใจมากๆนะครับผมนะ นี่ก็คืออ่านักท่องเที่ยวนะผมนะนักท่องเที่ยวอ่าชาวต่างชาติครับ ที่เพิ่นมานั่งรอดู วัดอรุณตอนช่วงเวลาค่ำๆหกโมงกว่าๆนะครับเนาะก็จะ เปิดไฟขึ้นมาแล้วจะเป็นอ่าแสงสีทองนะครับท่านผู้ชมนี่เนาะ นี่แหละเป็นเอกลักษณ์เรียกว่าเป็นมนต์ขลังอีกอันหนึ่งของประเทศไทยที่ทุกคนอยากมาสัมผัสครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับ ว่าเมืองไทยนี้เป็นเมืองแห่งอ่า การท่องเที่ยวมากๆครับผมนะโอ้โหดูนะ สวยงามจริงๆครับผม คือแบบอ่านั่งอ่ารอดูเลยนะผมนะ โอ้โหมาแล้วนะครับท่านผู้ชมนู่นมาแล้วนะ เริ่มเปิดไฟเห็นอ่า แบบ สีสันสวยงามมากๆครับผมเริ่มกันแล้วผม ว้าวนี่คือประเทศไทยนะผมนะ นี่คือประเทศที่ มีแต่ความสุขและมีแต่รอยยิ้มนะท่านผู้ชมครับดู มองเห็นก็โอ้โหน่าภาคภูมิใจ กับประเทศไทยมากๆครับผม ดูครับ ไปย้ายมาดูฝั่งนี้บ้างครับผม ฝั่งนี้ก็เต็มครับฝั่งนู้นก็เต็มนะวันนี้ คือแบบอ่าสวยงามมากๆครับผม ตอนนี้นักท่องเที่ยวก็เริ่มขยับลงมาบริเวณด้านล่างแล้วนะครับผมนะ ก็คือแบบว่า พอวัดอรุณเปิดไฟก็ขยับลงมาแล้วนะครับผมนะ ย้ายมาดูฝั่งนี้แล้วก็ ดูวัดอรุณนะท่านผู้ชมนะ แบบสวยงามมากๆครับผม
Yeah, that was fun. Oh, this boat is in my way. Anyway, I am gonna go shortly.
บอกได้เลยว่าประเทศไทยนี่แหละครับผมนะ ที่ น่ามาเยี่ยมเยียนที่สุดของปีนี้นะผมนะ บอกเลยเลยว่า คนไทยนี่โอ้โหยินดีต้อนรับจริงๆนะท่านผู้ชมครับดู สีสันแบบบอกบอกเลยว่าสวยสุดๆครับผม ดูใกล้ๆแบบ ต่างชาติแทบอ่าอดใจบ่ไหวนะท่านผู้ชมครับ โอเคครับท่านผู้ชมครับออมก็ได้ถ่ายอ่ะบรรยากาศฝั่งนี้แล้วก็อีกฝั่งนี้เนาะก็เดี๋ยวมาเก็บภาพบรรยากาศ ทีนี้ให้ท่านผู้ชมได้เห็นครับผม สวยงามมากๆครับดู อืม
เฮ้ยแต่เราก็
บอกได้เลยว่านักท่องเที่ยวมารวมตัวกันบริเวณนี้วันนี้ก็คือแบบ Amazing มากๆนะครับท่านผู้ชมครับโอ้โหดูนะ ค่อนข้างเยอะจริงๆครับวันนี้ ไปโอเคครับท่านผู้ชมครับออมก็พามาอัปเดตแล้วเนาะ ก็จะได้เดินทางกลับแล้วนะครับคลิปนี้ก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจเนาะ กล่าวคำว่าสวัสดีครับสบายดี